สวัสดีครับทุกท่าน พบกับพวกเราอีกครั้งกับการรายงานข่าวสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน ครับและกันนี้ก็เป็นวันที่ 790 เข้าไปแล้ว สำหรับเหตุการณ์ในวันนี้ก็คือช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นกองทัพรัสเซียได้โจมตีโอเดซ่าวงเล็บอีกแล้วครับผม ซึ่งในขณะนี้นั้น เป็นการโจมตีต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ผมได้รายงานข่าวไปแล้ว แล้วก็โจมจากเมื่อวานที่โจมตีเสาส่งสัญญาณแล้วก็คลังน้ำมันบอกคลังอาวุธ แล้ววันนี้ก็ได้ทำการโจมตีซ้ำเข้าไปอีกรอบครับผม แล้วก็เรื่อยมาจนถึงเพิ่มเติมใน ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่โอรคีฟมีรายงานว่านายพันเอกซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพัน ต่อต้านอากาศยานของยูเครนนั้นได้เสียชีวิตลงที่ตรงนี้เลยครับ พื้นที่ของโอเลสกี้ แล้วก็เมืองของคาคอฟวาก็ถูกกองทัพยูเครนโจมตี ซึ่งอันนี้มันเป็นแนวรบในเขตเคอร์ซันครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างก็บุกกันไปบุกกันมาอยู่แล้ว และที่เมืองโทมักครับผมกองทัพยูเครนได้ทำการโจมตีตอบโต้กองทัพรัสเซียในแนวรบซาโปริเชียครับ แล้วก็โอริกิฟ เห็นได้ว่าเมื่อวานที่ผ่านมาในแนวรบซาโปริเชียไปจนถึงเคอร์ซันนั้น มีการตอบสู้รบกัน แล้วก็มีการโจมตีกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว แล้วก็ดานิโปก็โดนอีกแล้วครับ เป็นรอบที่ 4 ในช่วงเวลา 3 วันที่ผ่านมานี้แล้ว ซึ่งแน่นอนว่า เป้าหมายก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนที่กองทัพยูเครนได้ส่งบุคลากรและอาวุธ ตลอดจนชิ้นส่วนเข้ามาพยายามซ่อมแซมโรงไฟฟ้าตรงจุดนี้ ซึ่งทางรัสเซียก็ได้ทำการโจมตีการทำลายลงไปอีกรอบนั่นเอง เพื่อไม่ให้ ทางกองทัพยูเครนได้ฟื้นฟูระบบพลังงานตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของชาซิปยา ก็ทำกองทัพรัสเซียก็ได้ทำการโจมตีบุกเข้าไป ซึ่งแนวรบชาซิปยานี้มี รายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพรัสเซียได้เข้าไปถึงแนวเขตคลองแล้วที่อยู่ในบริเวณของ เมืองคาลิน่าหรือคาลินิฟกาครับ ซึ่งเราจะ มาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งในกลางคลิปและต่อไป แล้วก็ในพอตาวาก็ถูกโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลจากกองทัพรัสเซีย คาดว่าน่าจะเป็น ชาเฮดซึ่งเป็นโดรนพลีชีพแล้วก็จรวดระยะไกลของกองทัพรัสเซียครับ แล้วก็วโดมิไคลอฟกา ได้ถูกกองทัพยูเครนเข้าโจมตี ด้วยอาวุธระยะไกลอย่างโดรนแล้วก็ขีปนาวุธ RM-70 หรือ BM-27 เวอร์ชั่นของเช็กนั่นเอง แล้วก็เบลโกรอดก็ยังคงโดนโจมตีอยู่เช่นเดิมครับ แต่ถูกสกัดกั้นด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียหรือแล้วก็ในพื้นที่ของพอลิปกาเรื่อยไปจนถึงซูมี่แล้วก็ เทกิโน ซึ่งณตรงจุดนี้นั้นกองทัพรัสเซียและยูเครนก็จะทำการโจมตีตอบโต้กันไปมา แล้วก็ในเมืองซูมี่แล้วก็คาคอฟว่าแล้วก็คาคีฟหรือคาคอฟนั้น ทางกองทัพรัสเซียก็ได้เพิ่มการเคลียร์ทุ่นระเบิดประกอบกับการส่งหน่วยจู่โจมขนาดเล็กเข้าแทรกซึมเข้าโจมตีแนวรับของกองทัพยูเครนแล้ว ซึ่งคาดเดาว่าระหว่างซูมี่และคาคีฟนั้นกองทัพรัสเซียน่าจะเปิดฉากการบุกใหญ่ในเร็วๆนี้ครับ แล้วก็การรบที่อย่างคุปเพชร ชายนีไปจนถึงคอร์โดบลา เบชนาแล้วก็คาคีฟกา มีการรบประปรายครับผมซึ่งกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียนั้นก็ได้ทำการโจมตีตอบโต้กันไปมาซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะการโจมตีของหน่วย อาวุธขนาดเล็กแล้วก็โจมตีตอบโต้กันไปมานั่นเองแล้วก็พื้นที่ของเชอร์นิฮิฟกองทัพยูเครนก็ถูกโจมตีโดยอาวุธระยะไกลจากกองทัพรัสเซียเช่นกัน และนี่ก็เป็นสรุปเหตุการณ์โดยรวมคร่าวๆครับผมของแนวรบวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานั่นเองที่เมืองของออกเคเลไทเน่ออกเคเลไทเน่นั้นอยู่ในพื้นที่ของอาดิฟกาครับผม ซึ่งถ้าคนที่ติดตามข่าวมาก็จะรู้ว่าอาดิฟกานั้นทางกองทัพรัสเซียได้ยึดพื้นที่ ได้ยึด ในเมื่อประมาณต้นเดือนที่แล้วครับผมและตอนนี้หลังจากผ่านที่ซาร่าคันทรีไซด์หรือว่าแนวป่าของ ซายานั้นกองทัพรัสเซียก็ได้ทำการบุกเข้าโจมตี โอเคเลไทเน่ ครับผมนั่นแหละโอเคเลไทเน่ แล้วก็เมื่อวานที่ผมได้รายงานข่าวไปนั้นที่บอกว่ากองทัพรัสเซียได้ยึดครองพื้นที่ออกเคเลไทเน่ไป 70% นั้นณขณะนี้นั้นกองทัพรัสเซียได้ทำการยึด ออกเคเลไทเน่ครับผมขออภัยชื่อมันอ่านยากนิดนึงได้ 100% ไปแล้วครับผมอันนี้เราต้องรอข่าวยืนยันจากทางกองทัพรัสเซียอีกทีหนึ่ง ในขณะเดียวกันนั้น พื้นที่ของโนโวบักมุติกาณขณะนี้ก็ได้ถูกโจมตี จากกองทัพรัสเซียซึ่งล้อม เขาเรียกว่าอ้อมลงมาจากออกเคเลไทเน่ลงมา เข้าโจมตีโนโวบักมุติกาครับผมแล้วก็ จากซาร่าคันที่ไซต์แล้วก็จาก กองกำลังที่รักษาเมืองอยู่ตรงนี้ซึ่งณขณะนี้โนโวบักมุติกาก็กำลังถูกโจมตีอย่างหนักจากกองทัพรัสเซียเช่นกัน ที่เมืองโนโวคาลิโนเวซึ่งโนโวคาลิโนเวนั้นณขณะนี้นั้นกองทัพรัสเซียก็บุกคืบเข้าไปประมาณ400 ตารางเมตรครับผมแล้วก็ทำการโจมตีด้วยปืนใหญ่แล้วก็โดรน FPV เพื่อ เข้าโจมตีเมืองคลามิว จากทั้งสองด้านเช่นกันครับนั้นที่เมืองออกเคเลไทเน่นั้น ทางกองทัพรัสเซียแจ้งข่าวล่าสุดว่า ในขณะที่ทำการยึดพื้นที่ได้ 100% นั้น สามารถยึดพื้นที่เข้าได้แล้วและกำลังทำการเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ทำการจัดการกับ ทางทหารยูเครนที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมืองนี้ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ราวๆ 10% ของทางด้านทิศตะวันตกของเมืองนั่นเองครับผม ออกเคเลไทเน่หรือว่าแนวรบส่วนขยายของอาดิปกาครับผมซึ่งส่วนที่น่าสนใจก็อยู่ที่ว่ายึดเมืองออกเคเลไทเน่ได้แล้วก็กำลังเข้าโจมตีโนโวบักมุติปกา ตรงนี้นั่นเองแล้วก็ ทางจากโนโวบักมุติปกาแตกแล้วเป้าหมายต่อไปก็คือโซโลวิโอเวนั่นเองครับผม แล้วก็มาดูทางฝั่งของราโบติเน่กันบ้างไว้ ราโบติเน่นั้น ทางกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนก็ได้ทำการ โจมตีแล้วก็ทำการโจมตีตอบโต้กันไปมาครับแล้วก็มีข่าวคืบหน้าก็คือที่ราโบติเน่นั้นกองทัพรัสเซียได้มีความคืบหน้าสามารถบุกเข้าไปในพื้นที่แนวรับของ กองทัพยูเครนได้ในบางส่วนครับ ซึ่งต่างรายงานนั้นจาก รายงานของ ทางสุริยาแมปทางกองทัพยูเครนก็คือ ยึดพื้นที่อยู่ตรงจุดนี้ครับผม แล้วก็ทางกองทัพรัสเซียนั้นก็ได้ทำการยึดพื้นที่ไปราวๆ300 ตารางเมตรอยู่ตรงจุดนี้ได้สมรภูมิเมืองชาซิบยากันบ้างครับผมก่อนอื่นเลยก็ ต้องคือเมืองชาซิบยาอยู่ตรงนี้ครับผม ก็ อันนี้คือ เป็นแนวรับของทางยูเครน อย่าก่อนที่พูดถึงกองทัพรัสเซียอันนี้เป็นแนวรับของกองทัพยูเครนที่เมืองคาริน่าอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ มันเป็นชานเมืองชาซิบยาก็อยู่ตรงจุดนี้แล้วก็ในเขตของ อีวานอฟสเก้ ก็อยู่ตรงจุดนี้ครับผมณขณะนี้นั้นความคืบหน้าล่าสุดของกองทัพรัสเซียนั้นกองทัพรัสเซียสามารถตัดผ่านแนวคลอง ซึ่งอยู่ตรงนี้ซึ่งอยู่บริเวณชานเมืองของ กองทัพยูเครนณตรงนี้แล้วก็ สามารถตัดผ่านแนวรับของกองทัพ ยูเครนที่ ส่งกำลังบำรุงมาจากบ็อกดานอฟกาครับผมบ็อกดานิฟกานั่นเองสามารถตัดผ่านเข้าคลองแล้วก็เข้าไปชิดเมืองคาลินิฟกาแล้วก็ในส่วนของอีวานเนสเก้นั้นกองทัพรัสเซียก็ ยังไม่สามารถทะลวงผ่านแนวรับของกองทัพยูเครนได้เช่นเดิมครับ แต่นี้ก็ ไปนี้ไป แล้วก็เขาบุกโจมตีแนวนี้ไปแล้วก็ส่วนสมรภูมิเมืองฮอริฟกานั้นณตอนนี้ยังไม่มีข่าวรายงานว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นได้ทำการบุกโจมตีหรือว่าทำการทิ้งระเบิดเข้าใส่ แต่คาดว่า ถ้าหากว่าแนวรบทางเมืองชาซิบยานั้นยังไม่ขยับเขยื้อน หรือว่ามันยัง เป็นแบบนี้ต่อไปคาดว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นน่าจะทำการโจมตีเมืองฮอริฟกาเพื่อทำการโจมตีปีกด้านทิศตะวันตกของเมืองคาลิน่า แล้วก็เพื่อสร้างแรงกดดันแล้วก็บุกเข้าโจมตีทางทิศตะวันออกของเมืองชาซิบยาต่อไปอันนี้เป็นการคาดเดานะครับแต่ณขณะนี้นั้นทางกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนก็ยังคงทำการสู้รบอยู่ในแนวรบส่วนนี้ต่อไปอีกครับผม ส่งท้ายด้วยการวิเคราะห์ข่าวเล็กน้อยครับผม ในแนวรบชาซิปยาที่เราพูดถึงเมื่อกี้ชาซิปยาอยู่ตรงนี้ครับเมื่อเทียบกับแผนที่แล้วก็เครชิปกาแล้วก็ตำแหน่งของโซเลดาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ซิเวอร์ส เลื่อยไปถึง เคลมินาอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นแนวรบของ โดเนสครับผม เป้าหมายต่อไปของกองทัพรัสเซียนั้นกองทัพรัสเซียนั้นก็จะต้องหลังจากยึดชาซิปยาได้แล้วกองทัพเป้าหมายต่อไปของกองทัพรัสเซียนั้นก็คือเมืองคอนสแตนตินอฟกาครับผมจะเห็นได้ว่าคอนสแตนตินอฟกานั้นจะมีทางรถไฟแล้วก็ชุมทางเส้นทางขนส่ง ทั้งหลายทั้งรถไฟถนนทางหลวง ที่เห็นได้ชัดคือตรงนี้ครับผม อันนี้ครับ ตรงนี้คอนสแตนตินอฟกาคือ คอนสแตนตินอฟกานี้สามารถส่งกำลังเข้าเป็นทางผ่านเข้าสู่ชาซิปยาหรือว่าเข้าไปเตอร์ชิน ที่เข้าไปถึงกาลอฟกาแล้วก็ยานิคิเว แล้วก็ต่อเนื่องเข้าไปถึงแล้วก็เป็นทางแยกเข้าไปถึง เมืองอื่นๆในภูมิภาคโดเนสได้ครับผมแล้วก็ดูชิปแล้วก็ชุมทางของ ดูซิปกาอยู่ตรงนี้ซึ่ง มันจะไปเชื่อมต่อกับเมืองครามาทอสครับซึ่งครามาทอสนั้นเป็นทางเส้นทางผ่าน หรือว่าเป็นชุมทางเส้นทางสำคัญก่อนที่จะมาถึงคอนสแตนตินอฟกา ดังนั้นแล้ว ในทางทิศตะวันออกนั้นกองทัพรัสเซียยังไงก็จะต้องยึดเมืองครามาทอสอยู่ดีครับ ยึดเมืองครามาทอส แล้วก็เตอร์ชินโดยมีฐานกำลังอยู่ที่กาลอฟกาแล้วก็คอนสแตนตินอฟกา แต่ว่าการจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องยึดเมืองชาซิบยาอย่างที่เคยพูดไปแล้วแล้วก็ซินเวิร์ส ส่วนในเมืองคลิมินานั้นก็ต้อง ถ้าจะบุกผ่าน แล้วก็มาตีสลับยันตรงนี้นั้นก็จะต้องผ่านเมืองแยมโพพอสเกลิมาน ซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้ ก็ มันต้องใช้เวลานานครับผมถ้าหากว่าณขณะนั้นที่ไลมานอยู่ตรงนี้แล้วก็ อิวาฟอสเกแล้วก็แยมพูนั้นทางกองทัพยูเครนได้วางกำลังไว้อย่างแน่นหนาราวๆ1กองพลหรือประมาณ 10,000 นายครับผมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ทางครามาทอสนั้น แน่นอนว่าทางยูเครนก็ต้องปกป้องสุดชีวิตเช่นกันดังนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่าทางกองทัพยูเครนก็จะต้องส่งกำลังเสริมมาทางชาซิปยาผ่านทางดูซิปกาและก็คอนสแตนตินอฟกาซึ่งอยู่ตรงนี้ ดังนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ทางกองทัพรัสเซียต้องการ บุกสลาฟยันครับผม ที่พูดมาก่อนหน้านี้คือทั้งครามาทอสคอนสแตนตินอฟกาแยมโพนั้นยังมีความสำคัญน้อยกว่าสลาฟยันซึ่งสลาฟยันนั้นเป็นเมืองใหญ่เป็นอันดับต้นๆของกองทัพยูเครนเช่นกันครับผม ซึ่งถ้าหากว่ากองทัพรัสเซียนั้นสามารถ ยึด ยึดคอนสแตนตินอฟกาแล้วก็ดูซิฟกาแล้วก็ครามาทอส ในทางทิศตะวันตกปอสติกาแล้วก็ลิมาน ก็สามารถบุกยึดสลาฟยันที่เป็นเมืองที่ทางกองทัพรัสเซียนั้นหมายมั่นครึ่งปีแรกของสงครามเลยครับผม แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรายงานข่าวประจำวันที่790หากมีข้อผิดพลาดหรือว่าข้อสงสัยประการใดก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปครับผมแล้วก็จะนำไปแก้ไขปรับปรุงเช่นกัน สำหรับ การรายงานข่าววันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับทุกท่าน